นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกำลังงามเลยครับพร้อมรับประทานแล้วครับ ปูผัดคื่นฉ่ายครับพี่น้องนี่ครับ มาครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าครับผมสตีฟคนโกโจคนเดิม หรือลุงโจ้พากินครับ นี่ครับมื้อเช้าไป ย่างไปเที่ยวตลาดไปเจอ ปูม้ามาครับปูม้ามาโลหนึ่ง โลกว่าครับ190 บาท นี่ครับมื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนู ปูม้าผัดคื่นฉ่ายครับพี่น้องนี่ครับเครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงนัว นี่ก็น้ำตาล นี่พริกกับกระเทียมครับนี่ไข่ไก่ครับนี่ครับ นี่ครับเครื่องปรุงมีแค่นี้ครับ นะครับเข้าไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาขั้นตอนการผัดต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ กระทะร้อนแล้วครับใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันพืชลงไปเลย นี่ครับพอประมาณครับอย่าใส่หลายมันสิมัน ครับ ร้อนแล้วครับใส่นี่ไปเก็บลงไปครับ ลงไปผัดให้มันหอมครับ พี่น้องได้ที่แล้ว หอมแล้วผัดปูลงไป ปูครับ ใส่ลงไปผัด นี่เรากระทะหน่อย ครับพี่น้อง ปูสุกแล้ว โรยไข่ลงไปครับ ใส่ลงไป ครับ เดี๋ยวสีสวยๆครับ ไข่ปู เรียกว่าไข่ปูครับนี่แหละไข่ปู ไข่ปูครับพี่น้อง น้ำล้างครก ใส่ไปครับ น้ำล้างครก ใส่ได้ไข่ มาพี่น้อง ต้องการปรุงกันเลยครับ ครับใส่ผงนัวครับ เนี่ยผงชูรสนี่แหละใส่ลงไปหน่อยนึง บ่ใส่บ่แซ่บครับขาดบ่ได้เลยใส่หน่อยใส่หลายก็ต้องใส่ครับ นี่ครับน้ำตาลช้อนหนึ่งครับ น้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง นะน้ำมันหอย น้ำมันหอยยัก2ช้อน ซีอิ๊วขาวครับช้อนหนึ่ง ซอสปรุงรสครับ ช้อนหนึ่งครับ รสเดือนน้อยนะครับรสดี นะ ปลาไทยแหละ ใส่มันหลด ใส่ซีอิ๊วจังหน่อยพี่น้อง ซีอิ๊วดำจังหน่อย ไม่ต้องใส่หลาย ก็สั่งสีสันปั๊บเดียว เห็นมีสีสันหน่อยนึงครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมจังหน่อยกันพี่น้อง ซิมเบิ่งหน่อยกันนะ รสชาติพอดีพี่น้องอ่ะ นะครับขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ครับมีคื่นฉ่ายกับต้นหอมครับใส่ลงไปครับ ต้นฉ่ายขึ้นต้นฉ่ายขึ้นฉ่าย ไอ้ต้นหอมคื่นฉ่ายมันคื่นฉ่ายต้นหอมโอ้ยคื่นฉ่าย <laughs> ขึ้นหอมต้นฉ่าย <laughs> แบบนี้เป็น นี่ครับ น้ำซุปครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามเลยครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ ปูผัดคื่นฉ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ปูม้าผัดคื่นฉ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ พร้อมโต๊ะเลยครับพี่น้อง มาครับ มากินนำกันเลยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ